สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูสราวุธคณะขามนะครับ ในรูปแบบของวิทยาศาสตร์วันละข้อครับ วันนี้ได้หยิบประเด็นนะครับ ในส่วนของอาการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายมาพูดคุยกันนะครับ โดยนะครับรูปแบบของอาการให้คะแนนแบบนี้นะครับ จะจะให้คะแนนต่อเมื่อนะครับเลือกคำตอบนะครับสองข้อนะครับได้ถูกต้องนะครับ ถ้าตอบถูกหนึ่งช้อยจะได้ สองจุดห้า คะแนน ถ้าตอบถูกสองช้อยนะครับ ก็จะได้เท่ากับ ห้า คะแนนนะครับ โดยมีโจทย์อยู่ว่านะครับ ภูผาสร้างแบบจำลองแผนภาพวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายโดยใช้พลังงานจากถ่านไฟฉายดังภาพนะครับ ถ้าหากจะให้อธิบายนะครับว่าวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายเนี่ยประกอบไปด้วยเซลล์ไฟฟ้านะครับจำนวน สาม เซลล์ หลอดไฟจำนวน เจ็ด หลอดนะครับ และสวิตช์จำนวน สาม สวิตช์นะครับอ่าเขาถามว่าข้อความใดอธิบายวงจรไฟฟ้าในภาพได้ถูกต้องนะครับอ่าช้อยที่หนึ่งนะครับ ถ้ากดสวิตช์ที่หนึ่งลงนะครับ หลอดที่หนึ่ง สอง สาม และเจ็ดจะสว่างนะครับ สวิตช์ที่หนึ่งกดลงนะครับนะฮะหลอดที่หนึ่ง สอง สาม และเจ็ดจะสว่าง เราลองมาดูครับ ทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าจะไหลจากขั้วบวกไปยังขั้วลบนะครับ ไหลผ่านหลอดที่หนึ่งครับ ผ่านสวิตช์ เอส หนึ่ง ครับ ไปที่หลอดที่สอง ไปที่หลอดที่สาม ถึงทางแยกครับนะฮะ แต่นะครับไม่สามารถผ่านนะครับสวิตช์ เอส สอง และ เอส สาม นะครับได้นะครับ ไม่สามารถกลับมายังขั้วลบได้เนี่ย แปลว่าก็ยังกลายเป็นวงจรเปิดอยู่ดีนะครับ วงจรเปิดแปลว่าอะไร วงจรเปิดก็คือนะครับ มีส่วนใดส่วนหนึ่งขาดหายไปนะครับ ทำให้กระแสไฟฟ้าไหลไม่ครบวงจร ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ทำงานนะครับ มันผ่านนะครับ กระแสไฟฟ้าไหลผ่านไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าสวิตช์ เอส สอง และ เอส สาม เนี่ยยังเปิดค้างอยู่อย่างนี้นะครับ กระแสไฟฟ้าไหลผ่านไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นตัดช้อยที่หนึ่งไปได้เลย ต่อไปครับ เราจะมาดูช้อยข้อที่สองกันครับ ถ้ากดสวิตช์ เอส สอง นะครับ ลงสวิตช์ เอส สอง อยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้นะครับ กดลงนะครับ หลอด สี่ หก และ เจ็ด จะสว่างนะครับ กระแสไฟฟ้าก็จะไหลผ่านมานะครับ กดลงครับ กดถ้ากดแค่สวิตช์ เอส สอง นะครับ แต่ไม่กด เอส หนึ่ง เนี่ย เป็นไปไม่ได้ครับว่ากระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านไปยังหลอดที่ สี่ และ หก ได้นะครับ เพราะช่วงนี้ยังขาดอยู่ในในช่วงของสวิตช์ เอส หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังกลายเป็นวงจรเปิดอยู่ดี กระแสไฟฟ้าไหลไม่ครบวงจรครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ทำงานตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ ต่อไปครับ เราลองมาดูครับ ในช้อยที่ สาม ถ้ากดสวิตช์ เอส สาม หลอด ห้า หก และ เจ็ด จะสว่าง กดสวิตช์ สาม ครับ ขีดเลยครับ ปืด นี่นะฮะ ห้า หก เจ็ด ก็จะสว่าง เหมือนเดิมครับ กระแสไฟฟ้าก็จะไหลผ่านมาผ่านสวิตช์ เอส หนึ่ง ไปไม่ได้อยู่ดีนะครับ ดังนั้นก็ยังเป็นวงจรเปิดอยู่ดีนะครับ ก็หลอดไฟก็จะไม่สว่างนะครับ ผ่าน เอส หนึ่ง ไปไม่ได้ครับ ต่อไปนะฮะ ช้อยที่ สี่ ถ้ากดสวิตช์ เอส สอง ลงนะครับ และ เอส สาม ลงนะครับ หลอดที่ สี่ ห้า หก เจ็ด จะสว่างนะครับ ไล่เหมือนเดิมครับ กระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะครับ เอส หนึ่ง ไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นหลอด สี่ ห้า หก และ เจ็ด ก็จะไม่สว่างก็เป็นวงจรเปิดอยู่ดีนะครับ ต่อไปเหลืออยู่สองช้อยครับ ถ้าจะตัดสินใจตอบก็ตัดสินใจได้ครับ แต่ให้ทราบเหตุผลก่อนครับว่าทำไมนะครับ ห้า และ หก จึงถูกนะครับ ช้อยที่ ห้า นะครับ ถ้ากดสวิตช์ เอส หนึ่ง กดสวิตช์ เอส หนึ่ง ครับ ต่อไปนะครับ และ สอง นะครับ และ สอง จะทำให้หลอดที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ เจ็ด สว่างอ่ะกระแสไฟฟ้าไหลผ่านหลอดที่ หนึ่ง ครับ นะฮะ และผ่าน เอส หนึ่ง นะครับ สวิตช์ เอส หนึ่ง ไปยัง สอง และ สาม นะครับ ทางแยกนะครับ เป็น สอง ทางนะครับ ผ่านหลอดที่ ห้า ครับ แต่ว่าไปยังหลอดที่ หก ไม่ได้นะครับ เพราะว่าสวิตช์ เอส สาม ยังยังเปิดอยู่นะครับ ก็จะผ่านหลอดที่ สี่ นะครับ ผ่านสวิตช์ เอส สอง มานะครับ ไปยังหลอดที่ เจ็ด และนะครับ ไปยังขั้วลบนะครับ ทำงานครับ ไหลครบวงจร แบบนี้เราจะเรียกว่าไหลครบวงจรนะครับ อ่ะ ตอบข้อ ห้า ได้ หนึ่งช้อยแล้วครับ ตอนนี้ได้ สองจุดห้า คะแนนฮะ ต่อไปครับ เราลองมาดูจะเลือกใช้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ช้อยที่หกถ้ากดสวิตช์ เอส หนึ่ง เหมือนเดิมครับกด เอส หนึ่ง นะครับ และกด เอส สาม นะครับกด เอส สาม หลอดที่หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ดจะสว่างนะครับ ทิศทางการไหลของแสงไฟฟ้าจะไหลผ่านนะครับ ขั้วบวกนะครับจากขั้วบวกไปยังขั้วลบไหลผ่านหลอดที่หนึ่ง ผ่านสวิตช์ที่หนึ่ง นะครับ เอส หนึ่ง แล้วก็ผ่านหลอดที่สองผ่านหลอดที่สามนะครับ ผ่านหลอดที่สามแล้วก็นะครับสวิตช์ เอส สอง เนี่ยเปิดอ้าอยู่นะครับเป็นทางแยกแต่ว่าผ่านไปไม่ได้นะครับ ก็จะผ่านมายังหลอดที่ห้านะครับ ผ่านสวิตช์ เอส สาม ไปยังหลอดที่หกนะครับแล้วก็มายัง หลอดไฟหลอดที่เจ็ดกลับมายังที่ขั้วลบนะครับ หลอดไฟสว่างครับเป็นวงจร ปิดนะครับ ตอบข้อที่ห้าและข้อที่หกได้อีก สองจุดห้า คะแนนกลายเป็นข้อนี้ได้ห้าคะแนนนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับก็ วิทยาศาสตร์วันละข้อก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้พบกันในวันต่อๆไปนะครับในวิทยาศาสตร์วันละข้อบายครูสลาวุธครับสวัสดีครับ